วิธีการเปลี่ยนภาษาไทยให้กับเบราว์เซอร์ Opera นะครับ ใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยหรือเป็นภาษาอื่นอยู่ให้เปลี่ยนตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ Opera ขึ้นมาให้เรียบร้อย และสังเกตที่แถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูจุดๆๆนะครับ มุมซ้ายมือด้านล่าง จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า setting นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองนะครับสำหรับคนที่เป็นภาษาอื่น เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆ ทางด้านหลังนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนั้นได้เลย จากนั้นนะในส่วนของช่องค้นหาทางด้านบนให้เรากดลงไปนะครับ และพิมพ์คำว่า language ตรงนี้ลงไปได้เลยครับผมก็จะเจอกับเจ้า prefer language ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็คือภาษาที่เจ้าตัว Opera เนี่ยเขาติดตั้งไว้นะ ถ้าเกิดมีภาษาไทยอยู่แล้วให้เพื่อนๆไปที่ทางด้านหลังภาษาไทยและกดที่จุดๆๆนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ช่องนี้ให้เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดของใครยังไม่มีแบบผมนะ ให้กดไปที่ add language นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ และในหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้นะ พิมพ์คำว่าไทยลงไปครับผมเมื่อเจอแล้วก็ติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้ และกดที่ปุ่ม add ได้เลย และภาษาไทยก็จะมาอยู่ทางด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เราไปกดที่จุดๆๆทางด้านหลังภาษาไทยได้เลย จากนั้นติ๊กถูกที่ช่อง Display Opera ช่องนี้ครับผม และกดที่ปุ่ม Relaunch นะครับ สีเทาๆตรงนี้ และกด Quit ไปเลยแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อ Opera เนี่ยเขารีสตาร์ตตัวเองขึ้นมาใหม่หนึ่งรอบเนี่ย ลองสังเกตภาษาดูนะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาที่เพื่อนๆเลือกเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ